สวัสดีจ้า พบกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วจ้า เช้านี้ เมื่อวานนี้นางก็ได้ไปฉีดยามาแล้วนะจ้า บัดทีนี้นางก็มาบอกอาการว่าเป็นจั่งใด อาการก็ไปว่านางจะมาบอกว่าเป็นจั่งใด นางเข้าไปเขาสิบ่ให้ไปท่าโดนนะจ้า เขาบ่ให้คนแออัด คือว่าเขาบอกเลยว่าอย่าไปก่อนเวลาโดน นางก็ไปก่อนเวลาประมาณ 5 นาที แล้วเขาก็ให้เข้าไป คนใดบ่มีส่วนเขาบ่ให้เข้าไปเลยจ้า บัดทีนี้เข้าไปฮอดแล้วเขาก็ให้เฮาไปนั่ง นั่งอยู่ประมาณนาทีหนึ่งจ้ะ นั่งอยู่ประมาณนาทีหนึ่งเขาก็เอิ้นเข้าไปเลย เพราะว่าเขาบ่ให้รอโดน เขาบ่ให้คนที่ไปก็คือเขารู้เวลาเขาจ้ะ ไปแล้วเขาก็เป็นถามว่าเฮามีไข้มีหยังบ่ มีอาการบ่ เฮาก็บอกบ่ บ่มี บ่มี เขาก็เช็คเบิ่งชื่อเฮาแล้ว เขาก็ฉีดเลยจ้ะ บ่เว้าหยังหลาย ฉีดเลย ฉีดแล้วบัดทีนี้เขาก็บอกเฮาไปนั่ง ไปนั่งรอ 15 นาที แล้วเขาก็ให้ใบนัดเฮามาจ้ะ ใบนัดเฮามา แล้วบัดทีนี้เฮานั่งอยู่ เฮาก็ 15 นาทีแล้วเขาออกมาเลยจ้ะ บ่มีหยัง บ่ได้บอก บ่ได้หยัง เขาก็ นี่จ้ะ ใบนัด เขาให้ใบนัดนางมา วันที่ 20 เดือน 7 จ้ะ บ่าย 3 12 นาที เขาบอกนาทีพร้อมนี่จ้ะ เขาคือว่าเขาบ่ให้ไปรอก่อนเลยจ้ะ เขาบ่ให้ไปรอท่าแบบแออัดกันเลยจ้า มา แล้วบัดทีนี้กลางคืนเขาก็โทรมาถามจ้ะ เขาก็โทรมาถามอันพ่อใหญ่ว่านางนี่เป็นจั่งใดแหน่ มีอาการหยังบ่ พ่อใหญ่ก็บอกว่า เขาก็ปวดแขนธรรมดา นางก็เลยลุกขึ้นมากินยาแก้ปวด แล้วก็ไปนอน แต่ตอนนี้ก็ปวดธรรมดาแล้ว บ่มีอาการหยังจ้า อาการอื่นก็บ่มี อาการข้างเคียงก็บ่มีหยัง ตอนนี้ก็เฮาก็สิพาฉีดยาแล้วก็เลยรอ เลยไปซื้อผักจ้า พ่อใหญ่พาไปซื้อผัก ร้านนั้นคนดำ มาเบิ่งนะจ้าว่าเฮาสิได้ผักหยังมาสู่พี่น้องกินกัน นางมักคักค่ะ ผัก ซื้อทุกผักโลด คันมันมี ผักกาดอันซ้อมดอกบ้านเฮานี่จ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้มีดอก ดอกน้อยๆ หนึ่ง ผักอีเลิศจ้ะ ผักอีเลิศ หอมชีจ้ะ หอมชี อันนี้จักเขาเอิ้นว่าผักหยังบุ นางเอิ้นผักชีล้อมเลยจ้ะนี่ หอมดี แต่ว่าใบคล้ายๆ กันกับหอมชีจ้ะ คล้ายๆ กันเลยล่ะ เอาใส่ผักเขานำกันนี่คือกันเลย หอมจ้ะ มาบ่ทันปลาเผามื้อนั้นเนาะ พอดีกับพันปลาเผาตำบักหุ่งนะจ้ะนี่ แต่ว่าบักหุ่งบ่มีจ้ะ อาทิตย์นี้บักหุ่งบ่มี หื้อนางไปซ้าก็บ่จักบุ แล้วก็นี่จ้า ผักหนอก ก้านใหญ่ๆ อวบๆ ยาวๆ เลยจ้ะ ผักหนอก แล้วก็ผักกิโล ผักกิโลนี่ก็ได้มะระจ้ะ ได้มะระขี้นก มะเขือ แล้วก็มะกอกน้ำจ้ะ กอกน้ำมาไว้สู่พี่น้องกินส้มยามบ่ายเฮา แก้ง่วง ก็นี่เลยจ้า กระชายมาไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น บัดทีนี้บ่มีบักหุ่งแล้วก็เลยไปร้านนั่น ไปห้างใหญ่จ้ะ ไปห้างใหญ่ไปซื้อเขาพ่อใหญ่แล้วก็ไปซื้อผักนาง นางก็ได้นี่จ้ะ ต้นขึ้นฉ่าย ต้นขึ้นฉ่ายแล้วก็บักแตงมาไว้ตำจ้ะ แตงมาไว้ตำ แล้วก็นี่จ้ะ บักบวบซื้อมาไว้ลวกกิน กับตำบักหุ่งกับยำ แล้วก็ได้บักองุ่นอันแพ็คหนึ่งจ้ะ มาให้พ่อใหญ่ แล้วก็นี่เลยจ้า ของดี ผลไม้รวมมาจากเมืองไทยค่ะ ส่งโดยตรงมาจากป่าพุ้นเด้นี่ หมากตะกบ หมากเล็บแมว หมากน้ำเต้า มีเบิดคู่หมากจ้ะ อยู่ในนี่ นี่จ้ะ เบิ่งดูจ้ะ แม่นบ่จ้ะ หือนางเบิ่งผิดบ่ ล้อเล่นเด้อจ้า อันนางก็กินยี่ห้อนี่แหละจ้ะ ของเมืองไทยเฮา นี่จ้ะ ไทยมาไทยแลนด์นี่ แล้วก็อันนางเพาะถั่วงอกไว้จ้ะ ได้กินแล้ว พี่น้องคิดเมนูซอยดูจ้ะว่าสิกินอีหยังมื้อนี้ นางยังบ่ทันได้เฮ็ดแนวกินจ้ะ พ่อใหญ่บ่ทันได้ตื่น แต่ว่านางก็มารีวิวอันผักเบิ่งว่านางได้หยังมาสู่พี่น้องเฮ็ดกินแหน่จ้ะ สำหรับคลิปนี้นางก็เอาไว้เท่านี้แล้วเด้อจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามไว้เด้อจ้า ว่านางสิไปเฮ็ดหยังกินจ้า บ๊ายบาย